สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ วิดีโอนี้นะคะจัดทีมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ทุกคน อ่า นี้นะคะ นี่รอบวันศุกร์นะ อันนี้คือนี้ปกตินะ รอบวันศุกร์นะทุกคน ถ้าใครไม่เข้าใจไปย้อนเด้อว่ามาหรือบ่มาเด้อ มามั่งไม่มามั่งก็มาค่ะ มาสี่นะคะ อืม มานี่มานะคะ มาสูตรหนึ่งนะ สูตรสองไม่มานะคะ จีน จีนมาหนึ่ง มาเน้นเลยนะคะ มาเด้งเลยนะเนี่ย ถ้าใครไม่เข้าใจไปย้อนคลิปด้วยจ้ะ วิน อ่า สำหรับจีนรอบที่ผ่านมานะคะ นี่ มานะ มานะคะ มานะคะ วันศุกร์ วันศุกร์ทุกคน วันศุกร์ เพราะว่าหุ้นปกติก็คือวันศุกร์นะคะ ได้อยู่ ได้อยู่ ห่างเด้ แปดห้าสองแปดศูนย์ ห่างปกนะ ห่างปก ไปย้อนได้ ไปย้อนคลิปได้นะคะ เพราะว่าวันศุกร์แล้ว วันศุกร์นู่นนะคะ ยาวนานมากทุกคน มา ไป นี่เช้าปลุกนะคะ ไปสองสามหนึ่งศูนย์ วินสองสามหนึ่งศูนย์ค่ะ เน้นนะคะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด บินเหมือนกันเลยนะคะ มีหนึ่งศูนย์ก็ต้องมีเจ็ดศูนย์มีหนึ่งสองก็ต้องมีเจ็ดสองเห็นไหมหนึ่งสองอย่างเนี้ย อ่า นี่นี่นี่ทุกคนมีเจ็ดสามด้วย อือฮึ นี่นี่ อ่ะค่ะ นี่คือนี่ปกนะ นี่ปกติ จีนปกติ สี่ห้าหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปด อืม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด เก้าสองเก้าห้าเก้าแปด สี่ห้า หนึ่งเก้า มีหนึ่งเก้าก็ต้องมีเจ็ดเก้า อ่ะ เน้นดิ เน้นนะคะ เน้นนะทุกคน จีนเช้าปกติค่ะ ชัดอยู่นะ ชัดอยู่ ไปห่างค่ะ ไปสองสี่หนึ่ง เน้นอะไรดี หนึ่งเก้า สองแปด หนึ่งห้า สี่เจ็ด หนึ่งสี่เก้า ทุกคนมันอาจจะแบบตัวเน้นอาจจะเยอะหน่อยหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็คือคือเราเนี่ย เรียกว่าอะไรอะ หุ้นปกติกับหุ้น วี ไอ พี อะทุกคนเขาชอบสลับกันเราเลยมาใส่เน้นให้นะคะ สังเกตดูได้เลย อืม ครบแล้วนะ ห่างเช้าปกกับห่างเช้าวีไอห่างเอ้ยผู้ผิดหนูก็ห่างเช้าปก จีนเช้าปก นิเช้าปกนะคะ ถ้าใครดูถึงครบนะคะ ก็จะได้ถึงสามหุ้นนะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ